เปลี่ยนจอเดิมๆ Toyota Camry 2022 ที่มาจากศูนย์ให้กลายเป็นระบบ Android ทำยังไง ไปดู ระบบจอเดิมของศูนย์ เปลี่ยนเป็นระบบ Android เปลี่ยนมาระบบจอเดิมศูนย์ ระบบนี้เรียกว่าระบบอินเทอร์เฟซ Android สามารถใช้กับจอเดิมของรถได้เลย เพิ่มระบบ Android เข้าไป โหลดแอปจาก Play Store ได้เลย มีแอป YouTube ให้ Netflix ให้ กล้องถอยหลังเดิมของรถสามารถใช้ได้ นี่ อยากได้แอปอะไรสามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ สามารถเล่น Google Map ได้ แยกเล่น 2 หน้าจอได้ ระบบเดิมของรถ control พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิม หากจะกลับไปที่จอเดิมก็กดสวิตช์กลับไป ไม่ต้องกลัวเรื่อง warranty ศูนย์นะครับ เพราะว่าเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเพิ่มระบบอินเทอร์เฟซ Android นะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนจอ Android สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ